สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมกันแมสซิก็กลับมาอีกครั้งกับเกม AVA เซิร์ฟการีนาเองหลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับผมเพราะว่าไม่มีอะไรที่น่าสนใจเท่าไหร่สำหรับผมนะแต่พอกระทั่งกล่อง AIC Box มาเนี่ยก็ น่าสนใจแฮะก็คือจะมีเจ้า Firebird เนี่ยเป็นรางวัลแจ็คพอต รองมาก็จะเป็น Mark 20 ปกตัว SSR X95X Must Fall Cannon แล้วก็กระบองหงอคงรวมถึงค้อนทอด้วยนั่นเองนะครับผมก็เป็นกล่องแรกนะครับผมที่สามารถเปิดได้ด้วยเงินยูโรของเรานั่นเองนะครับผมก็จะมี 10,000 กับ 30 cash นั่นเองนะครับ ซึ่งผมจัดได้โอ้เฮ้ยนั่นมันกล่องถูกกว่าที่คิดนะเนี่ยครับก็คือ 10 กล่องเนี่ยผมจัดได้เลยนะครับมาเปิดกัน เรามาดูกันนะครับว่าจะได้อะไรบ้างกล่องแรกมาโอเคมา 27 วัน คอนทอ 7 วัน วูกองสติ๊ก 3 วัน3 7 วัน มา 20 อีก 3 วัน 7 วัน 3 วัน โอเคเหมือนว่าผมจะเจ๊งนะครับผมเฮ้ bye bye อ่ะเรามาแข่งกันอีก 5 กล่องดีกว่าเนาะไหนๆแค่ก็เหลือละ คอนทอ 3 วัน วูกองซิก 7 วัน ฮะ X95 X มา 3 วัน วูกองซิก 3 วันและสุดท้ายครับมา 20 3 วันเอ้ย 7 วัน ขอบคุณครับ